ขวัญอุษามณีทุ่มสุดตัวในธุรกิจ ลั่นไม่เหงาแม้โสด เปิดใจถึงรักครั้งใหม่และสเปกหนุ่มชัดเจน ชีวิตในปัจจุบันของนางเอกสาวขวัญอุษามณีไวทยานนท์ เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในงานและธุรกิจที่เธอทุ่มเทอย่างหนัก โดยเฉพาะในวงการเครื่องสำอาง ซึ่งเธอถือเป็นผู้บุกเบิกแบรนด์ความงามที่ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ และกลุ่มลูกค้าอย่างล้นหลาม ล่าสุดขวัญปรากฏตัวในงานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ซีลูเอ็ท ด้วยลุคสง่างามตามสไตล์นางเอกแถวหน้า พร้อมเปิดใจพูดถึงธุรกิจ ความสำเร็จในงานและมุมมองเกี่ยวกับความรักที่หลายคนอยากรู้ว่า เธอยังมีหนุ่มๆมาขายขนมจีบหรือไม่ ในบทสัมภาษณ์ ขวัญเผยถึงชีวิตโสดที่ไม่ได้รู้สึกเหงาเลยแม้แต่น้อย เพราะงานที่ล้นมือทำให้เธอไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดถึงเรื่องเดท ชีวิตตอนนี้สนุกดีค่ะ การที่เราตื่นมาพร้อมกับคำถามในหัวว่า วันนี้จะทำโปรโมชั่นอะไรดี จะขายสินค้าอย่างไรให้ลูกค้าถูกใจ มันทำให้ทุกวันของเรามีเป้าหมาย และไม่มีพื้นที่ว่างให้กับความเหงาเลย ขวัญยังเล่าถึงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของเธอ โดยเฉพาะลิปสติกที่เธอภูมิใจมาก กับราคาที่จับต้องได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกค้ากลุ่มวัยรุ่น และคนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราคิดเสมอว่าลูกค้าคือคนสำคัญ เพราะฉะนั้นต้องทำสินค้าที่มีคุณภาพและราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ ก่อนหน้านี้ ขวัญเคยมีธุรกิจหลายประเภท ทั้งธุรกิจแม่บ้านและโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมในช่วงโควิด สิบเก้า แต่ปัจจุบันเธอตัดสินใจที่จะโฟกัสเพียงแค่เครื่องสำอางเท่านั้น เพราะเป็นสิ่งที่เธอหลงใหลและสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ ที่ผ่านมา ขวัญทำธุรกิจหลายอย่าง และแต่ละอย่างก็มีความหมายในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อเราต้องจัดลำดับความสำคัญ เราจึงเลือกสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด และตอบโจทย์ชีวิตเราในระยะยาว ขวัญยอมรับว่าการทำธุรกิจต้องเผชิญกับปัญหามากมาย แต่ทุกปัญหาก็คือความท้าทายที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น มันสนุกค่ะ เวลาที่เราสร้างอะไรขึ้นมา แล้วเห็นลูกค้าชื่นชอบ มันคือกำลังใจที่ทำให้เราทำงานต่อไป เมื่อถูกถามถึงเรื่องความรัก ขวัญเปิดใจอย่างตรงไปตรงมาว่า แม้เธอจะไม่มีเวลามากพอสำหรับการเดท แต่เธอก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเอง ขวัญย้ำว่าการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตนั้นสำคัญ เพราะเธอไม่อยากเสี่ยงกับคนที่ไม่จริงใจ หนูไม่คิดว่าตัวเองอาภัพรักนะคะ หนูก็แค่เลือก และถ้าเลือกแล้วต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา เพราะเราไม่อยากเสียใจหรือเอาตัวเองไปเสี่ยงกับความสัมพันธ์ที่ไม่คุ้มค่า ขวัญยังเสริมว่าเธอมีสเปกหนุ่มในใจชัดเจน ซึ่งไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหน้าตา แต่เป็นนิสัยที่ต้องสมาร์ทและไม่โกหก การไม่โกหกมันสำคัญมากค่ะ เพราะมันแสดงถึงความจริงใจ เราอยู่ในสังคมที่เจออะไรมาเยอะ ถ้าวันหนึ่งมีคนที่พร้อมจะจริงใจกับเรา นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ ด้วยน้ำเสียงติดตลก ขวัญพูดถึงชีวิตคู่และแบบฉบับของตัวเอง ที่พร้อมจะให้คุณแม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ หนูคิดว่าใครที่จะมารักหนู ก็ต้องรักแม่หนูด้วย เพราะแม่หนูทำอาหารอร่อยมาก ใครได้ลองอาหารฝีมือแม่หนูรับรองว่าจะติดใจแน่นอน โปรโมชั่นรักขวัญแถมแม่นี้ทำเอาหลายคนอมยิ้มไปตามๆกัน เพราะเป็นการแสดงถึงความรักและผูกพันระหว่างเธอกับคุณแม่ ช่วงที่ผ่านมา ขวัญมีโอกาสบินไปต่างประเทศบ่อยครั้ง เพื่อศึกษากระบวนการผลิตและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง เธอบอกว่านี่คือการเรียนรู้ที่ช่วยเปิดโลกและมุมมองใหม่ๆ ให้กับตัวเอง เวลาเราไปเจออะไรใหม่ๆ มันทำให้เราได้ไอเดีย และได้รู้จักกับวิธีการพัฒนาสินค้าที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า หนึ่งในประสบการณ์ล่าสุดคือการเดินทางไปเกาหลี เพื่อศึกษาการผลิตเครื่องสำอางระดับโลก การที่เราได้เห็นกระบวนการผลิตแบบมืออาชีพ ช่วยให้เราสามารถนำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของเราได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ สำหรับขวัญอุษามณี ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้วัดจากการมีคู่หรือไม่ แต่คือการใช้ชีวิตในแบบที่เธอเลือกเอง การทำงานหนักและการใส่ใจในธุรกิจที่เธอรัก ทำให้เธอเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่แข็งแกร่งและทรงพลัง สุดท้ายแล้ว ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สำหรับขวัญ การได้ทำสิ่งที่รักและเห็นคนรอบตัวมีความสุข นั่นคือสิ่งที่เติมเต็มชีวิตได้ดีที่สุด